ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญและตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ ตำนานสะพานรัก ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสะพานไม้เก่าแก่ทอดข้ามแม่น้ำสายหนึ่งเชื่อมระหว่างสองฝั่งของหมู่บ้าน มาเนิ่นนานผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเล่าว่าสะพานแห่งนี้ไม่ใช่เพียงเส้นทางข้ามแม่น้ำหากแต่เป็นสถานที่แห่งรักต้องห้ามของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ถูกพรหมลิขิตเล่นตลก เมื่อหลายสิบปีก่อน ขุนภพชายหนุ่มบ้านยากจนผู้ซื่อสัตย์และขยันขันแข็งตกหลุมรักแม้นแก้วธิดาคนเดียวของคหบดีผู้ร่ำรวยแม้นแก้วเป็นหญิงงามที่มีชายหนุ่มมากมายหมายปองแต่หัวใจของนางกลับมอบให้ขุนภพเพียงผู้เดียวทั้งสองมักแอบมาพบกันที่สะพานแห่งนี้ในยามราตรีซ่อนเร้นจากสายตาของผู้คน แต่เมื่อข่าวรักของทั้งสองล่วงรู้ถึงบิดาของแม้นแก้วเขาก็โกรธเกรี้ยวและถือว่าขุนภพไม่มีค่าคู่ควรกับบุตรสาวเขาสั่งกักขังแม้นแก้วไว้ในเรือนห้ามมิให้นางออกไปพบขุนภพอีก ส่วนขุนภพถูกกล่าวโทษว่าเป็นชายต่ำศักดิ์ที่บังอาจคิดหมายปองหญิงสูงศักดิ์ถูกข่มขู่ และสั่งห้ามไม่ให้เฉียดกรายเข้าใกล้บ้านของแม้นแก้ว แต่ความรักหาใช่สิ่งที่จะถูกขังได้ขุนภพยังคงมารอที่สะพานทุกค่ำคืนแม้นว่าแม้นแก้วจะไม่อาจมาหาเขาได้อีก เขาเฝ้ามองสายน้ำที่ไหลราวกับรอคอยคำตอบจากโชคชะตา คืนแล้วคืนเล่าที่ขุนภพเฝ้ามองสะพานไม้กลางแม่น้ำดวงจันทร์ส่องแสงนวลทาบเงาลงบนสายน้ำราวกับจะปลอบโยนหัวใจของชายหนุ่มแม้เขาจะถูกสั่งห้ามไม่ให้พบกับแม้นแก้วแต่หัวใจของเขาไม่มีวันยอมแพ้ แม้นแก้วเองก็มิอาจทานทนต่อความคิดถึงได้นางถูกกักขังไว้ในเรือนหลังงามรายล้อมด้วยสาวใช้และผู้ดูแลที่บิดาจัดมาเพื่อจับตาดูทุกฝีก้าวแต่หัวใจของนางล่องลอยไปหาขุนภพทุกคืนนางเฝ้าครุ่นคิดว่าจะทำเช่นไรให้ได้พบเขาอีกครั้ง และแล้วค่ำคืนหนึ่งเมื่อดวงจันทร์ส่องแสงเต็มดวงแม้นแก้วอาศัยจังหวะที่ทุกคนหลับไหลค่อยๆผลักหน้าต่างบานเล็ก ในห้องของนางออกนางจัดแจงใช้สบายของตนผูกต่อกันเป็นเชือกแล้วโรยตัวลงจากเรือนเงียบๆหัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นปะปนความกลัวนางรีบก้าวเท้าเบาๆลัดเลาะไปตามทางที่คุ้นเคย เมื่อมาถึงสะพาน นางเห็นเงาของใครบางคนนั่งอยู่ตรงกลางสะพานเงานั้นดูคุ้นเคยยิ่ง ขุนภพนางกระซิบแผ่วเบา ชายหนุ่มหันขวับทันทีดวงตาของเขาฉายแววตกใจก่อนจะเปลี่ยนเป็นความดีใจอย่างหาที่สุดมิได้ แม้นแก้วเจ้า ไม่ทันให้อีกฝ่ายพูดจบหญิงสาวก็โผล่เข้าสู่อ้อมกอดของเขาน้ำตาที่กลั้นเอาไว้เอ่อล้นออกมา นางคิดถึงเขาจนแทบทนไม่ไหว ข้าคิดถึงเจ้ายิ่งนัก ข้าก็คิดถึงเจ้าทุกคืนข้ามารอที่นี่หวังว่าสักวันเจ้าจะมา ทั้งสองกอดกันแน่นปล่อยให้หัวใจพูดแทนคำพูดที่มิอาจเอื้อนเอ่ยสายลมยามค่ำคืนพัดผ่านผืนน้ำสะท้อนแสงจันทร์วับวาวราวกับร่วมยินดีในรักของทั้งสองแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าเงาหนึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำดวงตาเต็มไปด้วยโทสะและไม่นานข่าวการลอบพบกันของทั้งคู่ก็จะถูกล่วงรู้ไปถึงผู้เป็นบิดาของแม้นแก้ว แม้นแก้วและขุนภพคิดว่าค่ำคืนนั้นจะเป็นความลับของพวกเขาสองคนแต่แล้ว ในรุ่งเช้าข่าวการลอบพบกันของทั้งคู่ก็ล่วงรู้ไปถึงคฤหาสน์ของแม้นแก้วเสียแล้ว เจ้ากล้าลอบหนีออกจากเรือนกลางดึกเพื่อไปพบชายต่ำสักเช่นนั้นหรือเสียงบิดาของแม้นแก้วดังลั่นไปทั่วเรือนในตาของท่านแดงก่ำด้วยโทสะขณะที่แม้นแก้วยืนก้มหน้ามือบางสั่นระริก ท่านพ่อข้ารักเขานางเอ่ยเสียงสั่น เพีย ฝ่ามือหนักฟาดลงบนแก้มนวลของแม้นแก้วเสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง นางเซไปเล็กน้อยแต่ในตาของนางยังคงแน่วแน่ ความรักของเจ้าจะมีประโยชน์อันใด ถ้ามันจะทำให้เจ้าต้องจมอยู่กับชีวิตที่ต่ำต้อยบิดาของนางคำรามเจ้าทำให้ตระกูลของเราต้องอับอาย จากนั้นท่านก็สั่งให้ขังแม้นแก้วไว้ในเรือนห้ามออกไปไหน และลดฐานะของนางจากบุตรสาวผู้สูงศักดิ์ ให้กลายเป็นเพียงหญิงรับใช้ในเรือนของตนเอง ให้เรียนรู้ความลำบากเพื่อเป็นบทเรียนว่าอย่าได้คิดฝืนคำสั่งของบิดาอีก ส่วนขุนภพแม้เขาจะไม่ได้ถูกลงโทษทางกายแต่เขาถูกตราหน้าว่าเป็นชายต่ำศักดิ์ที่บังอาจหมายปองหญิงสูงศักดิ์ จากตระกูลใหญ่ ผู้เป็นบิดาของแม้นแก้ว ให้คนไปเตือนเขาหากยังกล้าย่างเท้าเข้าใกล้คฤหาสน์หรือแม้แต่สะพานอีกจะไม่มีวันได้พบแม้นแก้วอีกตลอดชีวิต แต่หัวใจของขุนภพไม่มีวันยอมแพ้ คืนแล้วคืนเล่าเขายังคงมารอที่สะพานมองไปยังแม่น้ำที่ไหลเอื่อยใต้แสงจันทร์หวังว่าสักวันแม้นแก้วจะกลับมาหาเขา ขณะที่แม้นแก้วแม้จะถูกกักขังและถูกทำโทษแต่นางก็มิอาจหยุดหัวใจของตนได้ นางพยายามหาทางหนีออกจากเรือนทุกค่ำคืน แต่ถูกจับได้ทุกครั้งและทุกครั้งที่พยายามนางก็ถูกทำโทษหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นนางก็ยังไม่คิดจะหยุดพยายาม คืนหนึ่งในความมืดมิดที่เงียบสงัดแม้นแก้วมองออกไปยังท้องฟ้าดวงจันทร์ยังคงลอยเด่นราวกับเป็นพยานของความรักที่ยังไม่ยอมแพ้ของทั้งสอง นางตัดสินใจแล้วนางต้องหาทางไปพบขุนภพอีกครั้ง ค่ำคืนหนึ่งท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยม่านเมฆสีเทาดวงจันทร์ลับเลือนหลังก้อนเมฆราวกับไม่ต้องการเป็นพยานของโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นแม้นแก้ว นั่งอยู่ในห้องมืดทึบสวมใส่เสื้อผ้าเก่าขาดหลังจากถูกลดฐานะเป็นเพียงหญิงรับใช้แต่ในตาของนางยังคงเปล่งประกายแห่งความหวัง คืนนี้นางจะต้องไปพบขุนภพให้ได้ แม้นแก้วอาศัยช่วงเวลาที่ผู้คนในเรือหลับไหลนางแอบลอบออกจากห้องก้าวเท้าเบาๆลัดเลาะไปตามเงามืดหัวใจเต้นระรัวแต่มือของนางกลับมั่นคงนางไม่กลัวอีกต่อไปแล้วต่อให้ต้องตายนางก็ขอให้ได้อยู่กับขุนภพ เมื่อมาถึงสะพานหัวใจของนางพองโตขึ้นเมื่อเห็นเงาร่างคุ้นเคยนั่งรออยู่กลางสะพาน แม้นแก้วขุนภพเอ่ยเสียงสั่นไหวเมื่อเห็นร่างของหญิงสาวเขารีบวิ่งเข้ามาหานางดึงนางเข้าสู่อ้อมกอดแน่นราวกับกลัวว่านางจะหายไปอีกครั้ง ข้าหนีออกมาได้แล้วแม้นแก้วกระซิบขุนภพกอดนางแน่นขึ้นน้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้มของทั้งสองนี่เป็นคืนที่พวกเขารอคอยมาตลอด แต่แล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น จับมันเอาไว้ เสียงตวาดของบิดาแม้นแก้วดังลั่นก่อนที่เหล่าลูกน้องของเขาจะวิ่งกรูกันเข้ามาล้อม รอบสะพานพวกเขาถือคบไฟและบางคนมีดาบอยู่ในมือใบหน้าของบิดานางเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าไม่มีวันได้หนีไปกับมัน ข้าจะไม่มีวันยอมให้เจ้าทำให้ตระกูลเราต้องอับอาย ขุนภพรีบจับมือแม้นแก้วแน่นทั้งสองมองตากันก่อนที่ขุนภพจะหันไปเผชิญหน้ากับพ่อของนาง ข้ารักแม้นแก้วและนางก็รักข้า เหตุใดท่านต้องพรากเราจากกัน เพราะเจ้าไม่มีค่าพอ ขุนภพกัดฟันแน่นเขารู้ว่าต่อให้เขาพูดไปแค่ไหนบิดาของแม้นแก้วก็ไม่มีวันยอมรับรักของพวกเขาเขามองเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจแม้นแก้วเองก็มองเขากลับมาดวงตาของนางเต็มไปด้วยความแน่วแน่ หากพวกเขาไม่ให้เราอยู่ด้วยกันแม้นแก้วกระซิบเบาๆขุนภพพยักหน้าเขาเข้าใจสิ่งที่นางคิดโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดอีก เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป พวกเขายิ้มให้กันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทั้งสองจะจับมือกันแน่นและโผล่เข้ากอดกันแนบแน่นแล้วกระโจนลงสู่แม่น้ำเบื้องล่าง เสียงกรีดร้องของบิดาแม้นแก้วดังขึ้น พร้อมกับเสียงน้ำกระเซ็นจากแรงกระแทกทุกคนบนสะพานพยายามเพ่งมองลงไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากร่างของทั้งสองจมหายไปในความมืดมิดแห่งสายน้ำ คืนนั้นแม่น้ำเงียบสงัดไม่มีใครได้พบเห็นร่างของพวกเขาอีกเลย แต่ตำนานรักของพวกเขากลับไม่เคยเลือนหายไป ชาวบ้านเล่าขานกันว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงหากใครมายืนอยู่บนสะพานแห่งนี้ จะเห็นเงาของชายหนุ่มและหญิงสาวยืนกอดกันอยู่กลางสะพานก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆเลือนหายไปกับสายลม บางคนเชื่อว่าวิญญาณของขุนภพและแม้นแก้วยังคงอยู่ที่นี่พวกเขาไม่ได้ตาย แต่ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับแม่น้ำสะพานแห่งนี้ จึงได้ชื่อว่าสะพานรักตราบจนทุกวันนี้ แต่ตำนานนี้ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ใครจะรู้ว่าในสายน้ำอันลึกลับนั้น อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองอยู่ตลอดมา หลังจากค่ำคืนที่ขุนภพและแม้นแก้วกระโจนลงสู่แม่น้ำข่าวการหายไปของทั้งคู่กลายเป็นเรื่องเล่าที่แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านต่างช่วยกันค้นหาอยู่หลายวันแต่ไม่พบแม้แต่ร่างหรือร่องรอยของพวกเขาเลย บางคนบอกว่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากโกงพัดพาร่างของพวกเขาหายไปไกลบางคนกล่าวว่า พวกเขาอาจถูกสายน้ำกลืนกินแต่มีบางเสียงกระซิบกันว่า พวกเขาไม่ได้ตายแต่วิญญาณของพวกเขายังคงวงเวียนอยู่ที่สะพานแห่งนี้ ไม่นานนักเรื่องแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับผู้ที่สัญจรผ่านสะพานแห่งนี้ในยามวิกาล ฉันได้ยินเสียงกระซิบชายชราผู้หนึ่งกล่าวด้วยสีหน้าหวาดหวั่น เสียงมันแผ่วเบาราวกับสายลมแต่ฉันแน่ใจว่ามันเป็นเสียงของหญิงสาวกำลังร้องไห้กำลังคร่ำครวญหาใครบางคน ไม่เพียงเท่านั้นหลายคนที่เดินผ่านสะพานในคืนพระจันทร์เต็มดวงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองจากเงามืดบางครั้งพวกเขารู้สึกถึงสัมผัสเย็นเยียบที่ต้นคอหรือเงาที่กระพริบผ่านหางตาเมื่อหันกลับไปมองก็พบเพียงความว่างเปล่า มีคำกล่าวว่าหากผู้ใดมายืนอยู่กลางสะพานในคืนที่น้ำสงบนิ่งเขาอาจเห็นเงาของชายหญิงคู่หนึ่งยืนกอดกันอยู่ที่กึ่งกลางสะพานเงานั้นเลือนรางราวกับไอหมอกบางครั้งจะเห็นพวกเขาหันมามองก่อนที่ร่างของพวกเขาจะค่อยๆจางหายไป แต่หากผู้ใดโชคร้ายพอที่จะสบตากับหญิงสาวนางจะจ้องกลับมาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และเมื่อสนิทก่อนที่เสียงสะอื้นแผ่วเบาจะดังก้องอยู่ในหูของผู้นั้นไปหลายวันและว่ากันว่าหากใครได้ยินเสียงร้องไห้นี้ติดตามไปถึงในฝัน เขาจะพบกับอุบัติเหตุหรือเคราะห์ร้ายในไม่ช้า อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ทำให้สะพานแห่งนี้กลายเป็นที่หวาดกลัวคือเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นยามค่ำคืน หลายคนที่เดินข้ามสะพานคนเดียวในยามดึกต่างพูดตรงกันว่าพวกเขามักได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเดินตาม หลังมาติดๆเหมือนมีใครเดินตามพวกเขาเร่งฝีเท้าเสียงฝีเท้านั้น ก็เร่งตามแต่เมื่อหันกลับไปมองกลับไม่มีใครอยู่เลย บางคนที่โชคร้ายกว่านั้นบอกว่าเมื่อเผลอก้าวผ่านจุดกึ่งกลางสะพานพวกเขารู้สึกว่า มีมือเย็นเฉียดมาจับข้อมือไว้แน่นหรือบางครั้งเป็นเพียงแค่ปลายนิ้วลากผ่านต้นแขนเบาๆแต่สัมผัสนั้น ทำให้ร่างกายเย็นเฉียดไปถึงกระดูก ไม่เพียงแต่บนสะพานเท่านั้น มีชาวประมงที่ออกหาปลาในเวลากลางคืนเล่าว่าพวกเขามักได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากผืนน้ำเสียงนั้นอ่อนหวานราวกับเป็นเสียงของหญิงสาวที่กำลังเรียกหาใครบางคน ขุนภพเจ้าอยู่ที่ไหน แต่หากมีใครพยายามชะโงกมองลงไปในน้ำพวกเขามักจะเห็นเงาสะท้อนของหญิงสาวสวมชุดขาวจ้องมองกลับมาจากใต้น้ำ และบางครั้งเงานั้นจะค่อยๆยื่นมือขึ้นมาราวกับจะคว้าคอของผู้ที่มองลงไป ชาวบ้านเชื่อกันว่านั่นคือดวงวิญญาณของแม้นแก้วนางยังคงรอคอยขุนภพแม้ว่าทั้งสองจะสิ้นลมหายใจไปพร้อมกันแล้วก็ตาม ตั้งแต่นั้นมาสะพานแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามในยามค่ำคืนไม่มีใครกล้าข้ามมันเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าและผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเตือนลูกหลานว่า อย่าข้ามสะพานในคืนพระจันทร์เต็มดวง อย่าหันกลับไปมองหากได้ยินเสียงกระซิบ อย่าชะโงกมองลงไปในน้ำไม่ว่าเจ้าจะเห็นอะไร เพราะบางทีสิ่งที่เจ้าเห็นอาจกำลังมองเจ้าอยู่เช่นกัน แต่ตำนานนี้ยังไม่สิ้นสุด บางคนบอกว่ายังมีวิญญาณอีกดวงหนึ่ง ที่ยังไม่สงบบิดาของแม้นแก้ว เขาใช้ชีวิตที่เหลือไปอย่างทุกข์ทรมานรู้สึกผิด ที่เป็นผู้ผลักดันให้ลูกสาวของตนต้องพบจุดจบเช่นนั้น และเมื่อเขาสิ้นลมหายใจลงผู้คนต่างลือกันว่า วิญญาณของเขายังคงวงเวียนอยู่ที่สะพานนี้ ไม่ใช่เพื่อตามหาลูกสาว แต่เพื่อเฝ้าขัดขวางผู้ใดก็ตามที่คิดจะมีรัก ต้องห้ามเช่นเดียวกับแม้นแก้วและขุนภพ ใครก็ตามที่พาคู่รักมายืนบนสะพานในยามค่ำคืนบางครั้งจะรู้สึกถึงลมหายใจอันเย็นเยียบกระซิบที่ข้างหู อย่าได้รักกันที่นี่หรือเจ้าจะจบลงเช่นเดียวกับพวกมัน แต่เรื่องราวของสะพานรักนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะทุกคืน วันพระจันทร์เต็มดวงสะพานแห่งนี้ยังคงมีเงาของชายหญิงสองร่างปรากฏให้เห็นและไม่มีใครรู้ว่าพวกเขารอคอยสิ่งใดอยู่กันแน่ แม้สะพานแห่งนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยเรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัวแต่กาลเวลาที่ผ่านไปกลับทำให้มันกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิด แทนที่ผู้คนจะหวาดกลัวสะพานพวกเขากลับเริ่มขอพรแห่งความรักที่นี่ ว่ากันว่าคู่รักที่ต้องการครองรักกันชั่วนิรันดร์จะต้องมาที่สะพานนี้ในคืนพระจันทร์เต็มดวง และทำพิธีกรรมที่สืบทอดกันมานั่นคือ การเดินข้ามสะพาน โดยจับมือกันและกลั้นหายใจจนกว่าจะถึงอีกฝั่ง พิธีกรรมนี้ถือเป็นการระลึกถึงความทรมานที่ขุนภพ และแม้นแก้ว ต้องเผชิญในค่ำคืนสุดท้ายของพวกเขาตอนที่ทั้งสองกระโดดลงสู่แม่น้ำ และกอดกันไว้จนสิ้นลมหายใจ ผู้คนเชื่อว่าหากคู่รักสามารถเดินข้ามสะพานโดยไม่ปล่อยมือและไม่หายใจได้สำเร็จ พวกเขาจะได้รับพรจากวิญญาณของขุนภพและแม้นแก้ว และจะได้อยู่ด้วยกันตราบชั่วนิรันดร์ ในคืนหนึ่งของฤดูหนาวมีชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งตัดสินใจลองทำพิธีกรรมนี้ พวกเขายืนอยู่ที่ปลายสะพานประสานมือกันแน่นมองลึกเข้าไปในดวงตาของกันและกันแล้วสูดลมหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนจะเริ่มก้าวเดิน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกดดันความมืดรอบตัวทำให้สะพานดูยาวไกลกว่าปกติ และทุกครั้งที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องก็เพิ่มขึ้น ครึ่งทางแล้วหัวใจของทั้งสองเต้นรัวพวกเขารู้สึกเหมือนมีสายลมเย็นพัดผ่านด้านหลัง อย่าหันไป ชายหนุ่มได้ยินเสียงกระซิบบางเบาแว่วที่ข้างหูเสียงที่เขาไม่อาจบอกได้ว่าเป็นเสียงของหญิงสาวที่เดินเคียงข้างหรือเป็นเสียงของใครบางคนที่มองพวกเขาอยู่จากเงามืด ขาของเขาเริ่มหนักขึ้นราวกับกำลังเดินฝ่ากระแสน้ำที่มองไม่เห็น อีกนิดเดียว หญิงสาวพยายามก้าวต่อไปแต่ความเย็นเยียบที่เกาะกิน ผิวกายทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบค่อยๆลูบผ่านหลังของเธอ ขณะที่พวกเขาใกล้ถึงปลายสะพานความมืดรอบตัวกลับยิ่งข้นขึ้นและเสียงสะอื้นแผ่วเบาก็เริ่มดังมาจากใต้สะพาน ขุนภพเจ้าทอดทิ้งข้าไปหรือ ชายหนุ่มและหญิงสาวรู้สึกได้ว่ามีเงาสีดำจางๆปรากฏขึ้นข้างสะพานมันไม่ใช่แค่ไอหมอกแต่เป็นเงาของหญิงสาวผู้หนึ่ง หญิงสาวในชุดสีขาวซีดยืนอยู่ที่กึ่งกลางสะพานมองตรงมายังพวกเขาในตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและเวทนา แต่พวกเขาไม่อาจหันมองหรือสูดลมหายใจได้ พวกเขาก้าวสุดท้ายและเมื่อเท้าแตะถึงปลายสะพานในที่สุด ทั้งคู่สูดลมหายใจเข้าอย่างแรงและหันมามองสะพานข้างหลังทันที แต่เงาของหญิงสาวในชุดขาวกลับหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงสายลมที่พัดเอื่อยและเสียงแม่น้ำที่ไหลเวียนเช่นเดิม พรแห่งรักนิรันดร์หรือคำสาปที่ไม่มีวันจบสิ้น แม้ว่าจะมีหลายคู่ที่ทำพิธีนี้สำเร็จและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ก็มีบางคู่ที่ล้มเหลวและหายสาบสูญไป บางครั้งชาวบ้านก็พบรองเท้าของผู้ที่มาลองทำพิธีกรรมนี้ตกอยู่ที่กึ่งกลางสะพาน โดยที่ไม่มีใครพบตัวเจ้าของรองเท้าอีกเลย บางคืนพระจันทร์สะท้อนลงสู่แม่น้ำและมีผู้สังเกตเห็นเงาสองร่างยืนกอดกันอยู่กลางสะพานก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆจางหายไปในอากาศ แต่ตำนานยังไม่จบเพียงเท่านี้ มีบางคนกล่าวว่าหากใครได้ยินเสียงกระซิบของแม้นแก้ว ในขณะเดินข้ามสะพานพวกเขาจะต้องไม่ตอบรับเสียงนั้นเป็นอันขาด เจ้าจะรักข้าตลอดไปใช่หรือไม่ หากใครเผลอพยักหน้าตอบหรือเอ่ยคำว่าใช่นั่นหมายความว่า พวกเขาได้สัญญาไว้แล้ว และดวงวิญญาณของพวกเขาจะไม่มีวันได้จากสะพานแห่งนี้ไปอีกเลย กาลเวลาผ่านไปหลายสิบปีหลายร้อยปีตำนานของสะพานรักยังคงเป็นที่เล่าขาน ทั้งในเรื่องของพรแห่งรัก และคำสาปอาถรรพ์คู่รักบางคู่สามารถข้ามสะพานได้สำเร็จและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแต่บางคู่ไม่เคยมีใครพบเห็นพวกเขาอีกเลย คืนหนึ่งขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่อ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 งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ต้องการพิสูจน์เรื่องราวของสะพานพวกเขาท้าทายโชคชะตาด้วยการไปทำพิธีกรรมข้ามสะพานโดยที่ไม่เชื่อในตำนานและคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอกเด็ก ชายหญิงคู่หนึ่งในกลุ่มอาสาลองทำพิธีกรรมทั้งสองจับมือกันสูดลมหายใจและเริ่มก้าวเดิน ก้าวแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก้าวที่สองทุกอย่างเงียบสงัดเกินไปแม้แต่เสียงแมลงกลางคืนก็เงียบหาย ก้าวที่สามลมเย็นเฉียบพัดผ่านทั้งสองเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลัง ก้าวที่สี่หญิงสาวเผลอเหลือบมองไปที่น้ำเบื้องล่างเธอเห็นเงาสะท้อนของใครบางคนที่ไม่ใช่พวกเขา ก้าวที่ห้าเสียงกระซิบดังแผ่วเบา เจ้าจะรักข้าตลอดไปใช่หรือไม่ ชายหนุ่มเผลอพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเองเสียงกรีดร้องของหญิงสาวก็ดังก้องสะพานเพื่อนๆที่ยืนดูอยู่รีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่เมื่อมาถึงกลางสะพานทั้งสองได้หายไปแล้ว ไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลย หลังเหตุการณ์ในคืนนั้นผู้คนหวาดกลัวอย่างหนักหลายคนเชื่อว่าดวงวิญญาณของขุนภพ และแม้นแก้วยังคงอยู่แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เพียงแค่เฝ้ารอคู่รักที่ขอพร พวกเขาต้องการใครบางคนมาแทนที่พวกเขา ไม่นานนักผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านจึงทำพิธีปิดสะพานแห่งนี้ตลอดกาลพวกเขาสร้างศาลเจ้าขึ้นที่ต้นสะพานและทำพิธีขอขมาต่อวิญญาณของขุนภพและแม้นแก้ว สะพานถูกปล่อยให้รกร้างไม้กระดานค่อยๆผุพังไปตามกาลเวลาไม่มีใครกล้าเดินข้ามมันอีกและสุดท้ายสะพานก็ถล่มลงสู่แม่น้ำแม้สะพานจะพังลงแต่ตำนานของมันยังคงอยู่ มีบางคนเล่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงหากเดินไปที่ริมแม่น้ำบริเวณที่เคยเป็นสะพานจะยังคงได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวแว่วมาในสายลม เจ้าจะรักข้าตลอดไปใช่หรือไม่ และหากเผลอตอบรับเสียงนั้นเมื่อใดบางทีอาจไม่มีใครพบเห็นเจ้าบนโลกนี้อีกเลย และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ